มากเลยนะคะ
น้องตองจะเป็น
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องตองจะเป็นเด็กดีของพ่อค่ะ
จะไม่ อะไร
จะ
ไม่ดออือ
ไม่ดื้อค่ะ
แต่จริงๆเราดื้อไหม
ดื้อ
ดื้อตอนนี้ดื้อไหม
โอ้ย
ตอนนี้ดื้อกับพ่อไหม
ดื้อ
งอนพ่อบ่อยไหม
บ่อย
อย่าไปงอนพ่อนะลูกพ่อทำงานมาเหนื่อยๆจะได้ไม่ต้อง เหนื่อยนะบอกมีอะไรก็บอกพ่อดีๆนะลูกนะ วันโน้นนี่นั่นบางครั้ง พ่ออาจจะไม่ได้ตามใจทุกอย่างไม่พูดแล้วพูดไม่ได้แล้ว นะเก็บเสื้อก่อนลูก ก็ต้องขอบคุณคุณแม่อุไรแล้วก็ขอบคุณพี่น้อยเดนมาร์กแล้วขอบคุณคุณเหมียวนะคะ ที่ เมตตาน้องตองนะคะ ที่ให้ซื้อเสื้อผ้าตอนนี้น้องตองก็มีชุดแล้วนะคะ ชุดลำสวยด้วย เปิดดูสักตัวดิ
น้องตองก็มี ครบเลยน้องตองสวยๆทั้งหมดเลย
น้องตองใส่ที่ไอ้นี่น้องพลอยบอกว่าเบอร์เล็กสุดเลยใช่ไหม
เอาเราจะ
ใช่ค่ะเท่ากับหนู
แล้ว กระโปรง
หนูก็ใส่เท่านี้
นี่
โอ้โหน้องตอง
สวยน้องตองตอนแรกหนูใส่เขาใส่สีอะไรหนูก็ได้ใส่สี
ทำไม ทำไมใหญ่จังเลยคะ
ก็น้องพลอยบอกว่าเบอร์นี่เบอร์น้องพลอยเล็ก
<laughs> เออ
ของหนู 34
สุดแล้วอะ อันนี้เบอร์อะไรมาดูตรงไหนอะลูก
หนูขอแทะหน่อยได้ไหมอัน
ฮะ
เออ
ไหนมาดูเบอร์ตรงไหน
ขออนุญาตค่ะ เจ็บตรงนี้
ลุ้นลุ้นลุ้น ลุ้น
เอ้ย
ลุ้น
3แน่นอน
ลุ้น
3 4
นี่ 3 4
ค่ะ
อืม
มันใหญ่กว่าตัวสีเหลือง
ก็ถ้ามันแขนยาวเนี่ย
นั้น
ต้องตัดใช่ไหมคะ
จริงๆจะบอกน้องตองว่าอย่างตัวสีขาวนั่นน่ะให้เอาแขนให้มันพอดีไหมน้องตองเขาไม่ดื้อเลยนะเขาบอกว่าไม่ต้องเอา
อืม
<laughs> เขาจะใส่แบบนี้ป้าล้อมก็เลยไม่อยากขัดใจเขา
เออ อืม
อะไรที่เป็นความสุขของเขาก็ปล่อยเขา
<chuckles>
แต่ถ้าเกิดหนูพับแขนขึ้นมาหน่อยนะหนูจะรำสวยมากจะบอกว่าวันนี้รำเก่งขึ้นเยอะเลยลูกต้องขอบคุณเวลาถ้า
ครับ เออ
<coughs> มีคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยาย เขาสอนรำหนูต้องขอบคุณเขานะลูกนะ แล้วหนูก็สังเกตดูชำเลืองจีบมือ แล้วก็ ยื่นแขนให้มันโน่นนี่นั่นดูพี่พลอยนะลูก
มันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่มันคา สายเอวที่มัน
ก็ปล่อย
อ๋อ <chuckles>
มันตึงตรงไหนอะลูก
คาย
มันตึงวะ
มันต้องคาย
อืม
เข็มขัดมันรัดนั่นน่ะเหรอมันเลยดึงไม่ขึ้นใช่ไหมลูก
เออ
ดึงขึ้นประมาณเนี้ย
มัน เขารัดแน่นแบบนี้ค่ะมันก็เลยดึงอย่างนี้ไม่
ใครไหนให้
อืม
ได้
หนูพี่แมม
<chuckles> น้องตองก็ดึงเสื้อขึ้นเสื้อขึ้นไปได้ก่อน
บางทีก็พี่แหม่มค่ะบางทีก็ป้าไทยบ้านไทย
เวลานั้นก็คือ
ถ้าเขาทำให้
<laughs> ใช่ ไม่เป็นไรเวลานั้นหนูต้องบอกหนูต้องแบบเวลาใส่เราต้องยืดเนาะยืดให้ได้ว่ามันสบายไหม
อืม ต้องยืดดูก่อน
แต่ไม่ต้องเอา
แล้ว
เออ
ขึ้นสูงขนาดนั้นก็ได้ค่ะประมาณนี้
ก็บอกเขา เออประมาณนั้นเอ
ครับ
นี่จีบ
อเนี่ยเราลองทำดิลองทำดิลองทำตามน้องพลอยดิ
อยากให้เขาจีบแบบ
เนี่ย
อืม
เนี้ย
นิ้วหนูเรียวๆเนี่ยจีบแบบนี้ลูกแล้วนี่กรีดขึ้นมาแบบเนี้ย
จีบแบบให้มันตึงๆ
เออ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 โอ้สวยมากสวยมากสวยมากอีตรงนี้ให้มันแบบประลอมกับมือไม่สวยหรอกทำอย่างน้องพลอยดิลูก
จีบแบบ นี่
น้องตองจะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยจีบให้มันได้เยอะๆ
จีบใช่ไหม
นี่น้องพลอย
ดิ
กลางออกไป
รำเก่งแล้วนะน้องพลอย
ถูกต้องถูกต้อง อันนี้จีบมาอย่างนี้นะเออแบบนี้
อืม
เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้
เนี่ยแล้วอันนี้ให้มันแบบอย่างเงี้ยเออ
ไหนข้างนึงมันจะเป็นอย่างนี้มันก็สวย
ใช่เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเออ
นี่ยาวอย่างนี้ก็เหมือนกันนี่จีบทั้งสอง
เอิม มีตัวยากตัวหนึ่งอะที่มันเป็นแบบนี้
อ๋อไอ้ที่แต่
อ๋อนี่
อืม
มันต้องหมุนท่านี้มันต้องหมุนขึ้นอย่างนี้แล้วก็เอาข้างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้แล้วก็หมุนอีก
แต่ว่าน้องตองก็ฉลาดนะประลอมเห็นนะ หมุนยังไงไม่รู้แหละแต่ขอให้มือนี้อยู่อย่างนี้ก็แล้วกัน <laughs> เนาะแล้วก็ตอนที่ว่าเดินน่ะเดิน
<laughs>
หนูหมุนแบบนี้แหละ
ขยับ
เออ เออ
เออเออเริ่มต้นไปก่อนลูกไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็เป็น
คือที่จริงก็ต้อง
อืม
step ง่ายๆหนูก็คอยชำเลืองเดี๋ยวจะได้เอง
บางครั้งหนูก็มองเขาหมุนแบบนี้
บ่อยๆอ่า
แบบเนี้ย
นั่นแหละหนูทำมาแบบนี้สวยแล้วลูก
นี่จะต้องหมุนทางนี้ ข้างหนึ่งขึ้นแล้วก็เอาข้างนี้หมุนออกแล้วก็ข้างนี้ก็มันค่อย
เออ เออ
มันยากมากค่ะ
นี่แหละ คือถึงจะไม่เป๊ะแต่เวลานั้นน่ะนิ้วหนูอ่ะจีบให้สวยนะนิ้วเรียวๆนะมันจะสวยทำอย่างน้องพลอยอ่ะ
นี่ แต่มือน้องตองอ่อนค่ะหักได้
เออ หักทิ้งไปเลยเหรอ
หนูเคยหักแล้ว
<laughs>
นั่นแหละหนูพยายาม
เออหักให้อ่อนเนาะ
อะไรเขาเรียกอะไรนะจีบให้มันแบบเห็นความแตกต่างแบบธรรมดาจะสวย
เออ
มันจีบแบบ
มากเลย
กลางออกเยอะๆเหมือนเราทำอย่างเงี้ย
เอามาเก็บเสื้อเก็บเสื้อเก็บเสื้อ
เก็บเสื้อก่อน
ขณะนี้ก็
ก็
นะน้องตอง
ทำแหละชักนะ
11 นาที
เออนะครับอันนี้ก็
โอเคคลิปนี้
3แล้วนะคะ
โอ้โห
ฝากไว้เท่านี้นะคะ FC ขอบคุณ FC
จบด้วย
ครับอ้าว
พูดใหม่
การ
ขอบคุณ
ได้ไหมคะ
ครับแล้วก็
คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านอย่างสูงนะที่เป็นกำลังใจแล้วก็
น้องตองก็ขอบคุณ FC หน่อย ขอบคุณ FC เลย
เมตตาน้องตองเออฝากช่องฝากช่อง
อืม
ฝากช่องพ่อหนู
พ่อ
อ่า
หนูรู้
ก็น้องตอง <chuckles>
อันไหนก็ได้คือเอ่ย ฝากชื่อช่องพ่อหนูอะ
น้องตองเลย <chuckles> น้องตองฝาก
ฝากในคลิปประลอมก็ได้คนดูเยอะ FC ดูเยอะ FC เมตตาน้องตองเยอะ
อืม
ฝากกดไลค์ช่องป้าลอมด้วยนะคะฝากกดไลค์ให้ป้าลอมนะคะกดติดตามเราด้วยนะคะ
เรา
จะบอกว่า FC ใจดี FC ผู้ใหญ่ใจดีในช่องประลอมบอกสิลูก
บอกว่า
FC ผู้ใหญ่ใจดีในช่องประลอม
เขาบอกว่า
ไอ้บอกตามประลอมพูดนะ FC ผู้ใหญ่ใจดีในช่องประลอม
FC ผู้ใหญ่ใจดีในช่องป้าลอม
ฝากมากดติดตามช่องพ่อหนูด้วยนะคะ
ฝากมากดติดตามช่องพ่อหนูด้วยนะคะ
ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วย
ดูคลิป ย้อนหลังให้ด้วย
ติดด่านให้ด้วย ติดด่านคือโฆษณาเหรอ
ติดด่านให้ด้วย
แล้วหนูพูดเองเลยตามเนี้ย พูดตามความรู้สึกความคิดของหนู
น้องตองพูดเลย <chuckles> แล้วแต่น้องตองจะขอขอบคุณFC <laughs> เอาเลยน้องตองน้องตองพูดไม่ออกบ่
2 นาที
เออ
เราบอกพอแล้ว
22 แล้วค่ะ
ครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ
ตองพูดเยอะแล้ว
ขอบคุณ FC ใจดีนะครับ คุณอะไรนะ
บอก
มีคุณแม่อุไร
ครับ คุณแม่อุไรนะครับ
แล้วก็
อ้าว
แล้ว
แม่น้อยเดนมาร์ก
ยังไม่ได้บอกเลย
ครับแล้วก็แม่น้อยเดนมาร์กด้วยนะครับ
ยังไม่ได้บอกอะไรอะลูก
พ่อยังไม่ได้บอกข่าวดีพ่อเลยอ่ะ
นะครับอันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ข่าวดีอะไรอะลูก
ก็เลือก บานบานเบิร์นเบิร์นนั่นไง
อะไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นี่เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาคุยกันเอง
อื ม อืม
คือพ่อก็จะทำบ้านให้หนูอยู่ไงลูกใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ ตองไม่ดื้อกับพ่อนะลูกนะ
ครับแล้วก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
นี่
ก็ขอบคุณคุณแม่อุไรแล้วก็
ตอนแรกคิดไปคิดมาเอ๊ะเอาไปวางไว้ตรงไหนเนาะหายไปแล้วนะ
คุณ คุณแม่น้อยนะครับ FC ที่ซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์แล้วก็ทุกอย่างให้น้องตองนะครับ
อ๋อเดี๋ยวลืมเลย
ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ตังค์ด้วยเอาตังค์
ก็ขอให้ FC นะครับ
เหลือเท่าไหร่เนาะ
มีความสุขมีความเจริญ
2,000ลบ 750 เหลือเท่าไหร่
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆ
1,250
ตลอดปีตลอดไปนะครับ
ใช่ไหม
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
1,250
ขอบคุณมากๆครับ
2,000 ลบ
สวัสดีครับ
750
705